สวยไหม หาอีกหาอีกนี่นี่นี่ ดอกอะไรอ่ะ อะไรฮะ จะนั่งเฝ้า เจ้ารอดอกใหญ่อีกสวัสดีเจ้าพี่น้องสุผู้สุคนนะเจ้า วันนี้ปลาโชกุนเจ้า มาเลาะแอนตั้งโคกหัวนาเจ้าของเนี่ย ก่อนมาลุ่นพอเนาะ จะได้ก่อนนะเจ้านอกบ่ได้เข้าป่า บนภูกับป่อโชกุนนะเจ้าวันนี้ พอดีแต่เจ้าฝนมันตะคืนฝนมันลงมาแห้ง ป่อโชกุนมาเลยบอกเฮ้ยโชกุนไปเจ้าวันนี้วันหยุด ไปเดี๋ยวมาลุ่นกับโชกุนนะเจ้า เจ้าวันหยุดเจ้าอยากหาเฮ็ดหลาย เลยปลามาอย่างปลาหัวนานี่แหละ อย่างโคกบ้านก็ได้เจ้า โชกุนจะได้ก็จ้าโชกุนมาดีครับเหรอ ครับดี
นี่ครับ
ครับ เห็ดอะไรลูก เห็ดแดง เห็ดยัง โอ้เห็ดแดง
แม่ชูงงเลยนี่เห็ดอะไร
เห็ดแดง
นี่
โอ้ เห็ดถ่านไงถ่านน้อยไงลูก ฮะ เห็ดอะไร เห็ดแดง เจ้า บ่ได้ไปซ่อนเห็ดกระป๋อ มาหาหัวหน้าก็ได้อ่ะ โชกุน ตะกี้ไม่หันอยู่หันไหน ไหนวะ นี่ เห็ดอะไร เห็ดกอ จุ่ม ใช่ไหมอันเดียวกัน เห็ดใครไหมใช่หรือไม่ใช่
ไหนลองดมดูกัน
ไม่ใช่เห็ดกอ ก็ เห็นชาวบ้านมันว่าเป็นได้กันเฮ็ดเจ้าก็ลองมาเลาะพอ ว่าจะมาดูน้ำนาโดยเจ้าเพราะว่า เห็นมันน้ำ เห็นว่าฝนมันตก แห้งเลยบ่พอนะ เลยแวะเข้ามาพอเห็ด นี่ก็ปลาเจ้า ตามหัวนา
เดี๋ยวจะดู
เขาไม่เห็นน่ะเขามาเหยียบ ให้ดู ดูลูก เก็บดิ
อะไร
นี่ สวยไหม เขาเหยียบอ่ะ
โอ้โห
สวยไหม หาอีกหาอีกนี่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  ดอกอะไรเอ่ย เก็บเก็บอู้เห็ด เห็ดอะไรลูกรู้จักไหม
นาแหละ
เห็ดนั่นแหละ เห็ดอะไรครับเห็ดอะไร
ดอเอ็มเดง
ดอแองอแดงใช่ไหม เป็นไงพอละพอผลงาน จ้ะ ได้แจวละได้แจวได้แจวเขาเอาให้มันปอแกงเนอะ ไปพาได้พุ่นพอ ดิ้นกับเปี้ยอยู่นะจ้ะ
ไปหาตรงนั้นดิ
เห็ดขี้ไก่เดือน เห็ดขี้ไก่เดือนดอกน้อยอ่ะ เห็ดแดงจ้ะ โอ้ยเข้าไปในลึกๆ เห็ด เห็ดยังครับ โอ้กี่ดาวกว่า สามเลยค่ะ โอ้ เห็ดอะไรเอ่ย โอ้ย งามว่ะ
ดูตรงนี้ดิ
เออ ไว้นั่นกำลังออก เจ้ามันช่วงเที่ยงเจ้าเห็ดกำลังออก นี่อันจุ่มๆนะเกา เป็นเห็ดอัน เห็ดโกเนาะ ก็ว่าเห็ดนาออนนะจ๊ะเปิ่นห้อง แล้วก็เห็ดแดง
กลมแล้วเอากลมแล้ว น้องกลม อุ้ย
ตะกุนเหยียบมันแต่
บูฮู นี่ก็เดียว
ขี้ไก่เดือน โอ้ดอกแก มันเฮ็ดกำลังออกเนาะไอ้เนาะ เนี่ยมันกำลังโผล่มาน่ะ งามอยู่น่ะ <laughs> เออตาคือดี บอกยายปลาบ่ยายเจ้านี่พอมันได้แล้ว มันไปไหนมันนะ ก็ เป็นไงเปลี่ยนแผนเปลี่ยนปลาไหม เดินหลายรอบละบาเดียวนี่ ที่ก็บอกกว้างเจ้าหัวนา เดินวนดู10 รอบละ เอาไว้ไง ฮะว่ายังไงครับ ย้ายป่าใหม่เจ้า นี่ป่าเห็ดละ อยู่ตรงทางเดิน เห็ดอะไรรู้จักใช่ไหม เห็ดทานน้อย เห็ดทานน้อย เจอเห็ดอะไรครับ
โอ้โหมึงว่าดักแน่ ดักแน่
หืม
มึงว่าดักแน่
ดักแด้
นี่ กำลังออกเห็ดผึ้งเนี่ย
โอ้ เห็ดกำลังน้อย เห็ดผึ้งขมยูคาเจ้าพี่น้องนี่ นี่ โอ้ เป็นหมู่เลยพี่น้อง นี่ เนาะ ดอก โอ้ เฮาบ่เอาแล้วเนาะลุงเนาะ
ดอกนี้ใหญ่กว่า
นะ เอาไว้หั่นก่อน ไป เอาไว้ ไว้ ไว้
เอานี่
เอาไป มันมีหมู่
ถ้าเราเอา เดี๋ยวคนก็เอา
ไว้ให้เขาก่อน เนาะ มันไม่มีหมู่มัน ให้มันขึ้นตามหมู่น่ะนะ ให้เขาเอาเลย ไม่เป็นไร
โอ้โห นี่น่าจะนั่งเฝ้าอยู่นี่
เอ้ย ฮะ
เฝ้า
จะนั่งเฝ้า เฝ้ารอดอกใหญ่อีก <laughs> อ่ะ ก็เก็บมา เก็บดอกเดียวพอ นี่
นี่ ดอกนี้
ดอกเดียว อ่ะ ไป เหรอ
มันเป็นแบบขาวๆ แบบเนี้ย ขาวๆ แบบเนี้ย
เหรอ
เห็ดเลยก็เข้ามา เป็นเห็ดน้ำเตย
เออ
นี่คือเห็ดอะไร
ไหน ดอกเล็กไม่ดีมั้ง ไม่ว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะลูก แล้วว่าเรากลับไหม ฮะ ยังไม่อยากกลับ อ่ะ หาอีกหน่อยก็ได้อ่ะ ถ้าฝนตกไปบ้านลุงแซกนะ โอเคไหม
กลับ
กลับเหรอ
ไม่รู้
ฮะ ไข่จิ้งจกเหรอ โชกุนงงเหรอ
งงมาก มันมีความเป็นไข่เป็นตัวได้เหรอ
เออ
ติ๊บติ๊บติ๊บ
หากลับละ
เอาไปด้วย จับไปด้วย นี่ นี่
ทางนี้ ทางนี้ เรากลับทางนี้
กินได้แค่สองดอก
แม่ยังไม่ได้เลยเข้าป่าเนี่ย อีพ่อแจ่วไหมเนี่ยโชกุน ได้แจ่วอยู่จ้ะ ได้พอแจ่วอยู่ แต่บ่พอแกง บ่เจอเห็ดโคนเลยเนาะ พอไหม ช่วงบ่ายเจ้าเห็ดกำลังออกช่วงตอน ถ้าตั้งใจหานะ มันจะออกอีกรอบเห็ดมันออกวันละ2 รอบไงมันออกเช้ากับออกบ่ายไง
ออกมืดไม่มีเลย
ไปทางนี้เดินไปทางนี้ เดินไปทางนี้เดินตามเส้นไปทางนี้ดิ
คิดว่าไง ลงทางกัน
หลง เดินตามเข็ม เราไปหาทางให้เจอ ได้ยินเสียงทางรถไหม
รู้สึก
ว้า โอ้แม่หายังไม่เจอสักดอกเฮ็ดยังไง ในโชว์เหรอ โอ้เฮ็ดทานน้อยเจ้าอันนี้กินล้ำ
เราเปิดใบไม้นู่นดิ เปิดใบไม้นู่น
ใบไม้ไหน
เนี่ย
นี่เหรอ
ไม่รู้มันมีหรือเปล่ามันมาคือ
ไม่มีอ่ะ
โอ้โห
มีมองระโดกเจ้า
แม่เดินเร็วเกินไปมา
เอาแม่เดินเร็วไปอีกแม่เดินช้าอีกหน่อยไปเจ้า ย่าง สภาพเจ้าเมื่อยแอแล่วะนะ นายเจ้ากุ้นหาเฮ็ดได้แต่ได้ไอ้โชว์เหรอ ได้เฮ็ดอย่างปะล่ำ
ได้นิดเดียว
ได้นิดเดียวสภาพพอเจ้าได้นิดเดียวนี่นั่งข้อย่องเจ้า ลง เจ้าหาซอย ซอยยากเจ้าซอยนี่ก็จะหารถจะปะ
แม่ทำไมมันหลอกได้เนี่ย
ฮะ
มันหลอกได้เนี่ย
โอ้ไปหลอกมันกันลูกเฮ็ดนั่นแหละไปหลอกมันยังน่ะ เดี๋ยวไปปิ้ง เอาปิ้งแล้วก็แจว
แต่ทำไมมันหลอกได้อ่ะ
จะกินแจวเฮ็ดแมลงเนี่ย
เห็นน้ำแป้งเลย
ไปได้ม่วนก็วันนี้ซ้อเฮ็ด ฮะป่อได้คือป่อบ่ได้คือขึ้นดอยแล้วมาหาตำโคกหัวนะ
บ่ม่วนละ
บ่ม่วนพ่อยัง
บ่ได้เต็มตะกร้า
บ่ได้เต็มตะกร้า
แต่เดี๋ยวเห็นใครมากกว่า
นี่ใจเฮ็ดใครมันมีสักดอกมันใจหน้ามันเนาะ ป่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็ถ้าจะต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะเจ้าเนาะ หาอยู่หากินทางใดก็ฝากพี่น้องนะเจ้าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แด่นะเจ้าเนาะ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาฝากพี่น้องนะเจ้าเนาะเฮ็ดได้ก็ประมาณเนี้ยแล้วเดี๋ยวคงจะเอาไปปิ้ง
ไอ้มันบานแล้ว
แต่กินมันจูมแต่ อ่ะ น้องแพงก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้าโชกุนไม่ได้ครับผู้ชม
สวัสดีครับ
ตั้งใจแบบรอๆ
สวัสดีครับ
ครับ ไปขึ้นรถ
ปลูกเห็ดก่อนปลูกเห็ดก่อน
นี่มานี่เอารถเครื่องมา
ปลูกเห็ดก่อน
ปูเห็ดมันปฏิจ้าลูก มันนี่มารถเครื่อง